อ่ามานะครับผมวันนี้ก็มาแกะของดีให้ได้ชมนะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ร้อนแรงมากๆนะตอนนี้นะครับผมนี่ เป็นรุ่นอะไรมาชมกันนะครับแกะกล่อง ให้ได้ชมนะผมก็ไปไล่เช่า บวกมานะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับนี่ ปล่อยหมดมือแล้วเราต้องไปหาเช่านะครับเพราะอดใจไม่ไหวนะเพราะว่าราคา ร้อนแรงมากๆนะครับตอนนี้นะอ่า ไม่เก็บคือ พลาดแน่นอนนะครับ รุ่นนี้นะครับ โอ้โหพี่เขาก็ห่อมาให้อย่างดีอยู่นะครับก็ปิดจากพี่ๆที่ปิดไปนะครับนี่ก็ไปไล่เช่าขึ้นมานะครับนี่เป็นรุ่นนี้เลยนะครับเสมาแปดรอบหลวงปู่เถิงนะครับ ปัญญาวโรนะครับผมวัดบ้านอะไรจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านเป็นศิษย์สายหลวงปู่หมุนนะครับ ตอนนี้แต่ละเนื้อแต่ละรายการคือร้อนแรงสุดๆนะครับต้องบอกว่าร้อนแรงมากๆเลยนะครับพี่ๆเนาะอ่ะมา ให้ดูรายการแรกนะครับนี่ โอ้ยนี่นะครับเป็นเนื้อนวะนะครับ รายการนี้เนื้อนวะ ตอกแปดรอบนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะพี่ๆเนาะนี่ เหรียญนี้ต้องบอกว่ามีความพิเศษมากๆเลยนะครับผมยังอดใจไม่ไหวเลยนะครับ นี่นะครับตอกแปดรอบแบบนี้เลยนะครับแกะบล็อกโดยช่างบิ๊กบางใหญ่นะครับรุ่นนี้นะครับรูปแบบเหรียญ ทรงเสมานะครับถือว่าสุดๆนะครับนี่ตอกแปดในห่วงด้วยนะครับนี่ งดงามมากๆแล้วพิเศษไปกว่านั้นนะครับนี่ที่ผมชอบก็คือเลขโค้ดเก้าสิบหกนะครับอายุหลวงปู่ตรงกับปีออกเสมาแปดรอบเลยนะครับ อ่าตรงกับอายุเลยนะครับเก้าสิบหก อ่านะครับเลขเก้าหกก็ถือว่าเลขสวยนะครับนี่ตอกนอนหนูชัดเจนนะครับรุ่นนี้ต้องถือว่า สุดๆงานสวยนะอ่ะขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนะครับรายการนี้ เดี๋ยวจะ ไปแกะอีกชุดหนึ่งนะครับ บวกก็ต้องยอมนะครับรุ่นนี้อดใจไม่ไหวนะครับเพราะว่า แรงจริงๆนะครับผมก็แบ่งปันในไลฟ์สดไปแล้วหนึ่งลังนะครับหมดเกลี้ยงนะครับ อ่า แล้วก็ไปไล่ไลฟ์ไหนที่ไลฟ์สดผมไปไล่ปิดมา หลายไลฟ์เลยนะครับ อ่านี่มา ดูกันนะครับ แกยัดกล่องแบบนี้นะครับขออนุญาตนะครับ นี่นะครับชุดนี้นะ นี่นะครับชุดนี้ก็ หมดไปเกือบหมื่นนะครับยี่สิบสามเหรียญนะครับ ปิดด่วนมากนะครับปิดด่วนมา นะมาชมกันนะครับพี่ อ่าเรามาชมความงามแต่ละรายการนะครับต้องบอกว่าเหรียญที่โชว์อยู่ตรงนี้นะครับมาทำคลิปวันนี้ก็คือ บางส่วนเนี่ยคือมีคนปิดไปแทบจะหมดแล้วนะครับผมต้องขออนุญาตมาทำคลิปนะครับ อ่าเพราะว่ารุ่นนี้นะครับเป็นเสมาแปดรอบหลวงปู่เถิงนะครับศิษย์สายหลวงปู่มูลต้องบอกว่าร้อนแรงมากๆนะครับ มาตอนไหนก็หมดนะครับผม เออปล่อยยก อ่าตอนนั้นก็แกะอ่าลังแบ่งปันพี่ๆในไลฟ์ไปนะครับบางเหรียญก็ไปไล่เช่าคืนมานะครับอดใจไม่ไหวนะครับร้อนแรงจริงนี่ผมก็โชคดีนะผมไปปิด ด่วนมานะครับผมนี่ได้รายการนี้เลยนะครับต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะครับรุ่นนี้นะครับฝีไม้ลายมือการแกะบล็อกของ อ่าอาจารย์บิ๊กบางใหญ่นะครับผมนี่ไม่ต้องลงกล้องนะเดี๋ยวผมดึงให้ดูใกล้ๆนะครับความสวยงามนี่นะครับพี่ๆงดงามสวยคมนะครับ ตอกแปดรอบนะครับแล้วพิเศษมากๆนะครับเหรียญนี้นะ อ่านี่นะครับเลขเก้านะครับผมโอ้โหถือว่าสุดๆเลยนะครับเป็นเนื้อเงินจีวรแล้วเลขเก้านะครับ อ่านี่ก็มีติดตัวอยู่องค์นึงนะครับอืมยังไม่มี ราคานะครับเหรียญนี้เนาะอ่านี่นะครับ ถือว่าสวยงามนะครับขอเก็บไว้สักรายการนะนอกนั้นผมก็ปล่อยไปจะหมดแล้วนะครับสำหรับชุดที่เข้ามารอบหลังนะครับถือว่าร้อนแรงทุกรายการนะครับเนื้อล่างๆ ต่ำๆมีสี่ห้าร้อยแทบทุกรายการเลยนะครับคือตอนนี้คือไวๆเลยนะครับสี่ห้าร้อยไม่ว่าจะเป็นเนื้อไหนงานลงยาไม่ลงยานะครับอ่ะมาดูรายการนี้นะครับนี่ผมก็ได้แบ่งปันทางไลฟ์สดนะครับ เอ่อผมก็ไปขอเช่ากับ พี่แกมาอีกนะครับอดใจไม่ไหวแต่ว่ามี อ่า เจ้าของแล้วนะครับเหรียญนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะนี่ ตอกแปดรอบนะครับเหรียญนี้ผมชอบมากเลยตอนแรกกะว่าจะเก็บนะครับแต่ว่าก็แบ่งให้พี่เขาไปนะครับนี่ ตอกแปดรอบนะครับนี่แล้วเลขโค้ดนะครับเก้าสิบหกนะครับเหรียญนี้ อ่าต้องบอกว่าเป็นเลขตรงกับอายุตรงกับรอบในแปดรอบเลยนะครับพิเศษตอกแปดรอบนะครับ แล้วเลขเก้าสิบหกถือว่าสุดๆนะเหรียญนี้นวะนะนวะยิ่งนานยิ่งสวยนะครับพี่ถ้าเก็บไปเนี่ยคือ ยิ่งนานยิ่งสวยนะครับไม่ผิดหวังนะครับมวลสารของนวะนะครับ อ่าไปเดี๋ยวไปรายการอื่นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำคลิปลงนะผมไปไลฟ์สดอ่า ยอดลังหนึ่งนะผมก็ได้ยอดมาแค่สองลังเองนะครับรุ่นนี้เนาะก็ปล่อยยกลังไปลังหนึ่งแล้วก็ลังหนึ่งก็มาแกะแบ่งปันพี่ๆในไลฟ์นะครับแล้วก็ไม่ได้ทำคลิปลงช่องนะครับผมก็ไปไล่เช่าบวกมานะครับแล้วมาทำคลิปนี้นะครับอ่านี่นะครับต่อไปนะครับเป็นรายการนี้นะพี่ๆนวะแบบนี้แต่ไม่ธรรมดานะพี่เพราะว่าอะไรนะครับ อ่าเพราะว่าสร้างแค่เก้าเหรียญเองนะรายการนี้นะ อ่าแล้วฝังพลอยแดงนะครับเต็มสังคติแบบนี้นะครับสวยงามนะครับเหรียญนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะครับ โอ้โหงดงามทุกรายการมากๆเลยนะครับพี่ๆนี่ เลขสี่ด้วยนะครับสวยงามนะครับ แต่ละเหรียญแต่ละรายการคือมาปุ๊บ มีคนมาจองรอเลยเออ รุ่นนี้ก็ถือว่า สุดๆนะครับบารมีหลวงปู่เถิงได้เปิดนะครับวัตถุมงคลหลายรุ่นก็ราคาขยับนะครับในกลุ่มในอะไรก็ ช่วงนี้ต้องบอกว่าแรงมากๆเลยนะครับ อ่ะมาดูต่อไปนะครับเป็นเนื้ออัลปาก้ายาแดงนะครับ นี่นะครับสวยสดงดงามนะครับ โอ้โห ไม่ผิดหวังเลยครับแต่ละรายการมีเจ้าของแล้วนะครับ มีเจ้าของแทบทุกเหรียญแล้วนะครับอ่านี่เลขเจ็ดหกนะต้องขออภัย อ่าเจ้าของเหรียญด้วยนะครับอ่าขออนุญาตเอามาทำคลิปให้เผยแผ่บารมีหลวงปู่นะครับชมความงามเสมาแปดรอบนะครับ อ่าแกะบล็อกโดยช่างบิ๊กบางใหญ่นะครับลงยาโดยสอมงคลศิลป์นะครับหรือช่างสาวนะ อ่าถ้าเป็นหลวงพ่อพัดนะครับแค่ทองแดงก็แปดเก้าพันนะสวยๆหมื่นบวกเลยนะครับถ้าเป็นเนื้อเงินจีวรพวกอะไรหลักแสนขึ้นเลยนะพี่ๆ อ่า ถ้าพวกหน้าทองคำนี่ยิ่งแล้วใหญ่นะไม่ต้องพูดถึงนะ อ่าช่างบิ๊กบางใหญ่แกะบล็อกนะครับ ถือว่าเป็นผลงานที่ยอมรับประจักษ์นะมีโอกาสเก็บไว้นะครับถึงไม่ งบประมาณไม่ถึงเนื้อบนเราก็เนื้อกลางล่างๆนะครับ พวกชานวลพวกอัลปาก้าเนี่ยก็เก็บได้ทองแดงยังได้เลยพี่ทองแดง แต่ละรายการก็ไม่ผิดหวังนะครับเก็บได้ทุกเนื้อเอาง่ายคือเก็บตามงบเรานะครับนี่ครับยาเขียว สวยมากนะครับรายการนี้เป็นยาเขียวรูปแบบทรงเหรียญเอียงแบบนี้คล้ายหลวงปู่ทิมเลยนะครับ นี่แกะบล็อกฝีไม้ลายมือสวยมากนะครับเอียงแอนแอนแบบทรงเสมานะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับแต่ละรายการ อ่ะเดี๋ยวไปรายการอื่นนะให้ชมเรื่อยๆนะครับมีแค่ยี่สิบสามเหรียญเท่านั้นนะครับแต่ว่าปิดไปน่าจะ เหลืออยู่ไม่ถึงห้าเหรียญแล้วพี่ <laughs> น่าจะเหลือไม่ถึงห้าเหรียญแล้วตอนนี้ อ่าต้องขอบพระคุณมากนะครับอ่ะต่อไปพี่เนื้อ สามเค นะ แบบนี้ก็อย่างสวยเลยนะครับแจ่มเลยนะครับนี่ งดงามมากๆเลยนะครับแต่ละเหรียญแต่ละรายการบล็อกคมเส้นเกสานะไม่ต้องลงกล้องนะครับงานละเอียดสวยคมนะครับนี่ โอ้โห สุดๆนะครับรูปแบบทรงเสมาทรงนิยมอยู่แล้วนะครับยิ่งเป็นเสมาแปดรอบไม่ว่าจะเป็นเกจิไหนก็ได้รับความนิยมนะครับอ่ะต่อป้ายนะครับนี่ก็ สามเค เหมือนกันนะครับแต่จะลงยาคนละแบบ จะพื้นหลังอ่าดำๆหน่อยนะครับรายการนี้นี่ ขอบทองนะครับ จีวรนาคนะครับ นี่นะครับงดงามนะครับแต่ละเหรียญแต่ละรายการนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับท่านไหนที่เก็บอยู่รุ่นนี้นะ อ่านี่ถ้าไหนมีราคาหลุดๆหรือว่ารั่วๆส่งมาหาผมได้เลยนะครับรุ่นนี้นะ อ่ารับเช่าให้นะครับราคาผมต้องมีมุมนะครับ อ่าราคาหลุดๆส่งมาเลยนะครับรับตลอดนะครับ <coughs> ความสวยงามนะครับอ่า ราคาเดี๋ยวตีให้นะพี่เนาะแต่ว่าก็ต้องแบ่งมุมให้ผมนะครับผมรับเช่าให้อยู่แล้วนะครับเอามาต่อไปนะครับเป็นชุบทองยาแดงนะครับรายการนี้ก็สวยสดงดงามนะครับ โอ้โหนี่นะครับสวยงามมากเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอียงไฟให้ดูหน่อยนะไฟไม่ค่อยสว่างนะมันจะไม่ค่อยเห็นสีแบบ ไอ้นี่นะพี่ๆดูดิ ผิวทองทองแบบนี้เลยนะครับงดงามมากนะครับนี่ โอ้โห เสียดายนะครับยอดจองมีแค่สองลังเองนะครับ งานสวยจริงๆนะครับถ้าเก็บซีลเดิมผมว่ามีลุ้นละสองสามพันนะครับในอีกเร็ววันนี้นะครับมาชนวนรายการนี้ก็ได้รับความนิยมนะครับ ถ้าซีลเดิมผมว่าเร็วๆมีเห็นไม่ต่ำกว่ารุ่นละพันสองพันนะครับถ้าท่านไหนเก็บซีลเดิมได้จะดีมากเลยนะครับรุ่นแปดรอบนะ อ่าเก็บซีลเดิมเนื้ออะไรก็ช่างนะพี่เนาะอ่าเราไม่รู้ข้างในแต่ถ้าเป็นซีลเดิมมัน ราคาค่อนข้างที่จะมีราคานะ อ่าแต่ว่าถ้าเราแกะออกมามันก็ราคาก็ไล่ตามเนื้อนะครับอ่านี่เป็นชนวนโบราณนะครับอ่าเนื้อชนวนด้านนั่นเองนะลงยาเหลืองรายการแบบนี้ก็สุดนิยมนะตามหากันอยู่นะครับเห็นเป็นอย่างนี้แต่ว่านิยมมากๆเลยนะครับพี่เนื้อหามวลสาร ดีนะครับสวยงามมากนะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวไปรายการอื่นนะครับ อ่าทำคลิปไว้นะพี่ๆเนาะรุ่นเสมาแปดรอบหลวงปู่เถิงอนาคต ไกลนะครับเราเป็นสาย เสมาไม่ว่าจะเกจิไหนก็สายพระหลักอยู่แล้วนะครับ อ่ายิ่งเป็นอาจารย์บิ๊กบางใหญ่แก่บล็อกพิธีใหญ่นะครับพัฒนครศรีนะครับช่าง อ่าสร้างพระระดับประเทศนะพี่เนาะก็ถือว่า สุดๆนะนี่จะเป็นงานปะฉลุนะรายการอย่างนี้ก็ถือว่านิยมนะพี่ๆเป็นงานปะฉลุสามชิ้นนะครับพี่ๆนี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับ อ่าเนื้อทองแดงตรงขอบนี้นะครับเป็นอัลปาก้าส่วนองค์พระนี่นะครับ องค์พระนี่จะเป็นอ่าทองทิพย์นะครับนี่ถือว่าเป็นงานประกบรายการนี้ก็ได้รับความนิยมนะครับ อ่า เห็นเล่นหากันก็ หลักพันนะครับหลักพันอยู่นะ หลักพันบวกอยู่นะครับตอนนี้นะ ตอนไลฟ์ไปราคาไม่ไม่เท่าไหร่นะตอนที่แบ่งไปนะแต่ว่าหลังๆมานี่คือราคา วิ่งไปนะครับไอ้นี่เป็น สามเค นะครับ นี่นะครับ คนเห็นรูปแบบเหรียญพระสวยนะกลุ่มทุนเล่นหาก็เข้าเยอะเลยนะพี่ๆเนาะ สำหรับเสมาหลวงปู่เถิงนะชั่วโมงนี้นะ อ่าถ้าวัดความแรงนะผมว่าน่าจะติดอันดับเลยแหละตอนนี้นะครับอันนี้นะครับผมสวยงามนะครับรายการนี้ สาม เค นะครับผมนี่ งานพ่นสายสวยทุกรายการนะครับ มีเอกลักษณ์ในตัวนะครับดูเข้มขลังนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อไหนรายการไหนอ่ามาดูทองแดงนะครับทองแดงลมดำ อ่าทองแดงแต่ไม่ธรรมดานะครับลงยาดำบน เอ้ยลงยาซุ้มน้ำเงินนะครับบนแดงนะ ดุดันมากเลยครับรายการนี้ผิวดำๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับเลขสิบสองนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ เรามาดูรายการต่อไปนะครับเป็นอันปาก้านะครับหน้ากากชนวนนะครับ รายการนี้นะครับอันปาก้าหน้ากากชนวนขอบแดงบนน้ำเงินนะครับองค์หน้ากากนี้ก็จะเป็นเนื้อชนวนนะครับมวลสาร สวยงามนะครับ นี่นะครับสวยทุกเหรียญนะครับทรงเสมานะ คือที่สุดแล้วนะครับเสมานะ อ่า คือที่สุดเอามาดูต่อไปเป็นงานประกบนะพี่ งานประกบนะรายการนี้สร้างห้าสิบเจ็ดเหรียญแต่ว่าถ้าลุ้นติดหน้ากากทองคำน่าจะไม่ถึงสามสิบเหรียญน่าจะสร้างไม่ถึงสามสิบเหรียญนะ เพราะว่ามันต้องลุ้นเอานะพี่ๆเนาะนี่ ต้องลุ้นติดหน้ากากทองคำนะบางรายการไม่ติดนะเป็นงานประกบสองหน้านะเห็นไหมเหรียญจะทรงหนาๆหน่อยนะพี่ๆเนาะ อ่าเป็นงานประกบหน้าหลังนะด้านหลังเป็นเนื้อมันม่วงด้านนี้เป็นเนื้อ อ่าชนวนนะครับ สวยงดงามอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วแต่คนชอบนะเลขสามตัวเดียวนะครับรายการนี้ แต่ละ คนก็ชอบแตกต่างกันไปนะครับ อ่ะมาต่อไปจะให้ดูไม่ตัดปีกนะพี่เนาะอย่าไปแบบเร็วๆเลยนะครับคลิปนี้นะครับอ่านี่นะครับไม่ตัดปีกนะครับ สวยงามทุกรายการอันนี้เป็นอันปาก้านะครับ อันปาก้านะครับพี่ๆเนาะอ่าเป็นงานประกบเหมือนกันนะครับรายการนี้เห็นไหมพี่นี่อันปาก้าประกบทองแดงมันปูนะครับ อ่า ไอ้นี่เป็น ทองทิพย์ซาตินนะครับพี่เนาะไอ้เนื้อสวยคมแบบคลาสสิกนะสำหรับใครไม่ชอบงานลงยานะครับสไตล์แบบ โลหะเก่าๆเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับพี่เนาะนี่ว่าจะไม่แรงนะครับแต่ก็แรงเอาเรื่องอยู่นะครับตอกโค้ดซาลาสี่จุดอย่างนี้นะครับ อ่าตอนแรกคิดว่าจะไม่แรงนะเขาเล่นหากันไปแรงนะครับรายการทองแดงลมดำรายการนี้นะ ถือว่า ราคาไปเลยนะครับหมายเลขห้าศูนย์อันนี้เป็นเงินโบราณนะ ไม่ตัดปีกแต่ดังเนื้อเงินเลยนะครับก็ทำ พระได้สวยมากเลยนะครับช่างสาวนะครับ อ่านี่เป็นเนื้อชนวนตอกแปดรอบนะ อ่านี่ ไอ้นี่เป็นโอ้โหเลขเก้าเก้าเนื้อชนวนครับพี่ๆเลขเก้าเก้านะ นี่นะครับ ไอ้นี่เป็นเลขแปดแปดนะครับห่วงเชื่อม ทองเหลืองนะครับ นี่นะครับ สวยงามทุกรายการนะครับนี่ มันปูหลังเรียบแบบนี้เก็บได้นะครับเนี่ย เนื้อล่างๆแบบนี้แต่หาเก็บกันเลยนะครับอนาคตตามหาถ้าเป็นสีดำๆมันปูอย่างนี้คนเล่นกันอยู่แล้วนะครับนี่ ราคายังไม่แรงรีบเลยนะครับผมนี่โอเคนะครับผมก็มีประมาณตามนี้เลยนะครับพี่ๆเนาะเออผมก็ได้ปิดมาประมาณนี้นะครับโอ้โห แต่ละรายการก็ถือว่าราคาแรงมากเลยนะครับ เออราคาก็บวกไปหลายเท่าตัวนะครับตอนนี้อ่ะโอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับน้องฝากติดตามทางช่องเลยนะครับถ้าไหนสนใจวัตถุมงคลพระใหม่ยอดนิยมนะครับไม่ว่าจะเป็นสายเกจิต่างๆนะครับแอด ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรทางช่องหน้าจอนี้ขึ้นมาเลยนะครับผมไปแล้วผมคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้ารวยๆเฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางปลอดภัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ